สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Night Crows นะผมวันนี้อัปเดตแพทวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เพื่อนๆเคยประสบปัญหานี้ไหมครับ เวลาเล่นเกมมือถือแบบมีระบบ auto แต่เราไม่สะดวกจะเปิดเกมไว้ทั้งวันทั้งคืน ผมไปเจอแอปหนึ่งดีมากเลยครับ แอปตัวนี้ชื่อว่า ยู จี Phone เป็นแอปที่เอาไว้เช่าคลาวด์ระบบคลาวด์เหมือนเราเช่าคอมไว้เครื่องหนึ่งใครที่อยากฟาร์มชิวๆแล้วออกมาดูหนังดู YouTube หรือจะทำอะไรก็ได้หมดห่วง เหมือนเราเปิดคอมไว้ที่บ้าน วันละแค่ แปด บาท โหลดผ่านลิงก์ด้านล่าง สามารถรับเพชรเพิ่มเติมอีก สี่ร้อยแปดสิบแปด เพชร หรือเอาไปใช้ลดราคาได้ สามสิบห้า บาท เพียงแค่ใส่โค้ด nc ศูนย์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  หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับ แพทวันนี้นะครับ ผมดูคร่าวๆมาเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เออ เดี๋ยวเราไปดูกันละกันนะครับ อันแรกก็จะเป็นพวกกิจกรรมเช็คชื่อเนาะ ซึ่งอ่ะของเช็คชื่อนะครับ ที่มาใหม่ ก็จะมีนี้นะครับ การแข่งขันซีตัสของ New จี เอส นะครับ ตัวนี้เอาไปทำอะไรได้ เอามาสร้างของนี่นะครับ ถ้าเราสะสมครบเจ็ดวันก็จะได้กล่องอันนี้มาแลกนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างธรรมดาปะนะครับ เหรียญ เหรียญทองแดงนั้นนะแลกอย่างอื่นไม่ได้เลยนะ แลกได้อย่างเดียวเลยอะก็หนึ่งเหรียญก็แลกได้เนาะ คุณจะแลกอะไรนะครับ ก็อาจจะเป็นโมเลออนเจ็ดเม็ดก็ได้นะครับ อันนี้ก็ธรรมดานะ ต่อไปเป็นกิจกรรมทำ quest นะครับ บรรลุ quest สร้างของต่างๆนะ เดี๋ยวเราไปดูในเกมกัน อ่านี้นะครับ มีคำสั่งของอีกามาอีกแล้วนะครับ กิตตีบวก บวกสาม บวกสี่ บวกห้า บวกหก บวกเจ็ดนะครับ ใครอยากเติบโตนะ อีกานะครับ แล้วก็ อ่านี้นะครับ ให้สร้าง item นะครับ ทำ quest รายวันนะ อันนี้ผมว่าก็ทำไม่ยากนะ เราก็เอาเนี่ยทำสร้างของ ยี่สิบ ครั้งเอาโมเลออนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะ แล้วก็เนี่ยได้เหรียญเงินเหรียญทองนะ ก็เอาไปสร้างของใช่ปะนะครับ มี แล้วก็การสนับสนุนการแข่งขัน ฟอร์ติลัส นิวตีเยส นะครับ อันนี้ก็ทำไม่ยากนะ แจกของนิดหน่อยนะครับ ว่าเราไปดูตรงวัตถุดิบสร้างกันดีกว่า อ่ะ นี่นะครับ เหรียญทองกล่องมีอะไรดีๆไหม โอ้ มีตาใหญ่นะครับ ที่ผมว่าถ้าอยากเปลี่ยนก็ต้องค่อยๆเก็บอย่างเงี้ยนะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนคลาสสามอ่ะ กิจอะไรมันมาเนี่ย ผมว่าก็พยายามเอาตาใหญ่ไว้ก็ดีนะ ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนคลาสสามให้ได้จริงๆสักครั้งหนึ่งอ่ะ เออ นะครับ อันนี้กล่องอันนี้ก็สุ่มม่วงกับ โอ้ แต่มันมีม่วงมันมีใช้เหรียญทองสามสิบนะครับ ลุ้นม่วงฟ้านะ ตาใหญ่นี่ใช้เหรียญทองสิบเจ็ดนะครับ โอ้ แต่แต่กล่องนี้รางวัลรายสัปดาห์นะ ใช้เหรียญทองแค่สิบเองนะครับ อืม ก็ดีกว่านะ แล้วก็มีอีกาด้วยนะครับ บวกสี่บวกห้าเลือกได้นะ ถ้าสำหรับใครที่อีกายังบวกน้อยอยู่ก็มาลุยตรงนี้ได้นะครับ เอ้ย ถือว่าอันนี้กิจนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ตัวละครเราก็น่าจะพอได้เติบโตนะครับ มีเวลาให้เราทำ quest เนี่ยสามอาทิตย์เนาะ ก็จบไปแล้วนะครับ ต่อไปกิจกรรม dungeon นะครับ ก็ป่าฝึกฝนนะครับ กล่องรางวัลเพิ่มเป็นสองเท่าเนาะ อันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ เพราะเราทำอยู่แล้วนะ ก็ถือว่าของแถมนะ ไปลุ้นพาไพรัตลุ้นอะไรเพิ่ม แล้วก็ raid boss นะครับ กำจัด raid boss จะได้กล่องเหรียญเงินนะครับ นิวตีเยสนะครับ อืม อันนี้ถือว่าดีนะ raid boss ได้กล่องได้เหรียญเงินนะ แต่ว่าไม่มีบอกนะว่าถ้าเราฆ่าแบบลงรัวๆได้รัวๆไหมเนี่ยนะครับ ไม่มีรายละเอียดบอก นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าถ้าเกิดเราจะปั๊มเหรียญเงินได้ไหมนะครับ แล้วก็มีคำสั่งกิลนะเพื่อนๆใครที่ยังไม่ทำ quest อย่าลืมนะครับ ต้องทำเก้าสิบเก้าตัวนะ อย่าไปทำผิดนะครับ เมื่อเช้าผมเกือบทำผิดแล้วนะครับ ก็ต้องทำเก้าสิบเก้าตลอดนะ เอาเหรียญกิลห้าร้อยนะครับ แล้วก็กิจสุดท้ายก็คือไอ้นิวตีเยสนี่แหละนะครับ ก็คือ ก็คือของรางวัลเมื่อกี้ที่เราเปิดไปนะ ที่มันบอกว่าแลกอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ไปที่สร้างนะครับ กิจกรรม การแข่งขัน ซี เอฟ นิวตีเยสเนี่ยนะ ก็ผมว่าน่าสนใจหลายกล่องนะครับ อืม โอ้ อันนี้มี มีใบ มีอ๋อหินบวก ไม่ใช่ใบบวก อันนี้ก็น่าจะเป็นสุ่มกาชา สิบเอ็ด ครั้งนี่ก็ได้มั้งนะครับ พาพลัสมันถูกแล้วอะ เออ แต่ถ้าเอาชัวร์ก็พาพลัสก็เติบโตนะ แต่มันก็ถูกจริงๆ เออ เดี๋ยวไปเลือกกันนะครับ เพื่อนๆก็ไปค่อยดูของนะ ว่าเราจะเลือกอะไรดี แต่ว่าอาทิตย์นี้นี่ไม่ได้มีอะไรที่แบบว่า ไม่มีอะไรที่แบบต้องคิดมากนะ ชิวๆนะครับ ไม่มีอัปเดตอะไรว้าวนะ ส่วนใหญ่ก็เป็นอัปเดตอัปเดตพื้นฐานเรื่องกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับ อืม อ่าโอเค คลิปนี้ก็ไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับ กับเกม Night Crows นะครับ ถือว่าอันนี้ก็เป็นอัปเดตประจำสัปดาห์ธรรมดานะครับ กิจกรรมเข้ามานิดๆหน่อยๆเนาะ ยังไม่ได้เป็นอัปเดตแพทใหญ่ที่มีผลต่อตัวละครนะครับ วันนี้ไปก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม สวัสดีครับ